มาเลยครับ ตัวเดียวอันเดียวหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ตามสไตล์มิสเตอร์ห่านวางบอลนะครับ มาวิเคราะห์กันที่เกมการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายนัดแรกครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับแอสตันวิลล่านะครับ หลังจากที่คว้าแชมป์ลีกเอิงด้วยชัยชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์เหนืออองเช่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาก็เตรียมเดินหน้าเข้าสู่ภารกิจสำคัญในทั่วยุโรปต่อทันทีนะครับ หลังจากที่รอบก่อนหน้านี้เพิ่งจะผ่านตัวเต็งทีมจากอังกฤษอย่างลิเวอร์พูลมาได้ในรอบ สิบหก ทีม และจากผลงานการคว้าชัย ยี่สิบห้า เกมจาก ยี่สิบเจ็ด เกมที่ลงเล่นในทุกรายการ น่าจะพอข่มขวัญคู่แข่งในวันนี้ได้อยู่ไม่น้อยนะครับ ขณะที่แอสตันวิลล่าเองก็มาพร้อมกับผลงานที่ยอดเยี่ยมครับ หลังชนะรวด แปด นัดจากทุกรายการ แต่ทว่าสถิติการมาเยือนที่ฝรั่งเศสเองไม่ค่อยดี หลังเสมอ สอง แพ้ สาม จากทั้งหมด ห้า ครั้งครับ มาดูกันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านเปเชกันบ้างนะครับ ลุยส์เอริเก้กุนซือชาวสเปนครับวันนี้เตรียมนำลูกทีมลงเล่นด้วยสภาพทีมที่เกือบครบนะครับ จะขาดเพียงแค่อีคังอินกับมาควินยอสครับ โดยคนแรกเนี่ยมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วนคนที่สองเนี่ยมีเรื่องของการติดโทษแบนหลังจากสะสมใบเหลืองครบโควต้าครับ โดยทางทีมปารีสแซงต์แชร์แมงเองวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับ ประตูเป็นจารุจิดอนนารุมม่าครับ กองหลังจะมีอัชราฟ ฮาคิมมี่ ลูคัส บาราโด วิลเลียม ปาโช และนูโน่ เมนเดสนะครับ แดนกลางเป็นชูอัลเนเวส วิตินยา และฟาเบียน รูอิสครับ สามตัวรุกเป็นบัตเล่ บาโคล่า อุสมาน เดเบเล่ เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับ แล้วก็คาวิชา คาวารัสเกเลียครับ ไปดูกันที่ความพร้อมของทางทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ ลูกทีมของอูไนเอมิรีครับ บอสชาวสเปนวันนี้ต้องเจอกับบททดสอบที่ต้องพิสูจน์นะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่มีสองผู้เล่นสำคัญนะครับ อย่างอันเดรสกาเซียแล้วก็ดอนเยลมาเล่นครับ ที่ต้นสังกัดเองไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในรอบนี้นะครับ ส่วนทางรอสบัคลี่เองนั้นสามารถกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับ หลังจากอาการบาดเจ็บที่น่องแล้วก็หัวเข่าครับ โดยแอสตันวิลล่านะวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ประตูเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสครับ กองหลังมีแมตตี้แคช เอริคอนซ่า ทารอนมิง แล้วก็ลูคัสดีนนะครับแดนกลางเป็นจอห์นแม็กกินกับยูริเตเลมอง สามตัวรุกครับเป็นมอร์แกนโรเจอร์ เจคอบรัมซี่ แล้วก็มาคัตแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโอลีวัตกินครับ คู่นี้ครับด้วยโจทย์ทางคณิตศาสตร์เองที่ยกให้เปเชนั้นต้องชนะขาดนะครับด้วยฟอร์มในบ้านที่น่าเกรงขาม และผลงานจากรอบก่อนที่ถือว่าร้อนแรงนะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าทางผู้มาเยือนเองอาจจะติดปัญหาที่เวลาออกนอกบ้านเนี่ยแล้วมักได้ผลการแข่งขันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยมองมุมนี้แล้ว ผมยังมองว่าทางเปเชนั้นมีสิทธิ์ที่จะชนะแอสตันวิลล่าแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับ ความมั่นใจวันนี้อยู่ที่สี่ดาวครับ เชียร์วิลล่าหน้าพาวินครับ คิดว่าเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ไม่ขาดครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ และสำหรับท่านใดครับที่สนใจติดตามข่าวสารและการวิเคราะห์จารฟุตบอลแบบนี้สามารถกดเข้าไปติดตามกันได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ